นะครับผม ก็สวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็เพื่อนช่างทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างกบจะพามาซ่อม เป็น ROYEL นะครับเป็น ขยาย ROYEL รุ่นเก่าๆนะครับรุ่นเก่าๆ ซ่อมไม่ยากครับรุ่นนี้ ROYEL 5,550 วัตต์นะครับใช้ AC DC ได้นะครับผม รุ่นเก่าๆนะครับ150 วัตต์ ใช้ไฟ DC AC ได้นะครับ เหมือนคนยุคเก่าเขาจะเรียกขยายแห้งนะแถวบ้านช่างกบนะครับ อาการอะไร อาการ เปิดนะครับเปิดไม่ติดนะครับเปิดแล้วไม่มีไฟขึ้นโชว์นะครับมาดูกันว่า เกิดจากสาเหตุอะไร นะครับ ดูกันว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ก่อนอื่นก็ตั้ง AC นะ AC วัดไฟเลย เปิดแล้วก็วัดจุดนี้ นะครับจะได้ประมาณ24โวลต์นะครับ23 24โวลต์นะครับ ผมจะเปิดแล้ว เป็น AC นะครับ โอเค นะครับประมาณ23 24โวลต์นะครับ 23.9899 24โวลต์แล้วครับ ไฟมานะครับ ไฟมานะครับ อันดับที่2ก็เช็คอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ก็คือ ในส่วนของ ไดโอดตรงนี้นะครับ จะปิดก่อน เดี๋ยวเปิดไว้เลยนะครับ เช็คไฟบวกลบนะครับสายแดงมันจะเป็นบวกอยู่แล้วตรงนี้ มันเขียนไว้อยู่แล้วบวกนะครับ ลบก็อยู่ข้างล่าง ลบอยู่ฝั่งนี้มันขนานกันนะครับไดโอดมี2ตัว เอาบวกฝั่งนี้ลบฝั่งข้างล่างนะครับมันจะขนานกัน ดูสิ ไฟมันเท่าไหร่ไฟมันต้องได้ประมาณ มันจะอัพขึ้นนะ อัพ 2-3 โวลต์นี่แหละ อัพขึ้น DC เพราะว่ามันยังไม่ผ่าน C filter ต้องผ่าน C filter ตัวนี้ก่อนมันถึงจะไฟจะสูงขึ้น เยอะกว่านี้นะครับ น่าจะได้ประมาณ26 25 26 โวลต์นะครับ ถ้ามันปกตินะครับถ้ามันผิดปกติมันก็ไม่ได้ ตรงนี้เลย วัดเลย เดี๋ยวเป็น AC ลืมไปนะครับ โอเค วัดแล้ว ได้แค่ 3.6 โวลต์นะครับ 3.6 โวลต์ DC แสดงว่ามีอะไรโหลด ภายในวงจรอยู่นะครับ มีอะไรโหลดหรือเปล่าภายในวงจรนะครับอันนี้ช่างกบไม่แน่ใจนะครับเรามาลอยปิดก่อน มาลอยฝั่งบวกลบ ฝั่งบวกลบออกก่อน ฝั่งบวกก็ได้ลอยฝั่งบวกนะครับ ลอยออกทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งบวกเอาลอยฝั่งสีแดง มันเป็นไดโอดขนานกันนะครับสองตัว เพื่อให้ได้ กำลังมันสูงนะครับ ลอยแล้วนะครับ เรามาวัดดู ว่ามัน ได้กี่โวลต์วัดนะปั๊บ อันนี้บวก ตรงนี้ก็ได้ลบตรงนี้ก็ได้นะครับ ข้างล่าง หรือจะลบตรงนี้ก็ได้นะครับ ลบตรงนี้ก็ได้นะครับลบเส้นนี้สีดำสองเส้นถึงการลบนะครับ บวกวัดเลย ได้12โวลต์นะครับ ผิดปกตินะครับมัน drop ลงนะครับ อันนี้เกิดจากอะไรช่างกบอาจจะพอรู้แล้วนะครับเพื่อนช่างรู้อย่างนะครับผม มัน drop ตรงนี้ก็ drop ตรงนี้ drop ไหม drop เหมือนกัน นะครับ drop เหมือนกัน ตัวนี้ก็ drop ตัวนี้ก็ drop นะครับ ปกติต้องได้ประมาณ20กว่าโวลต์นะครับ ไฟ Input AC 24ทำไมไฟ Output ไฟ DC แปลงออกมาเป็นไฟ DC ทำไมมัน drop ลง เกิดจากอะไรมาดูกันนะครับ สาเหตุที่1อาจจะเกิดจากไดโอดรั่วไดโอดมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เป็นไปได้นะครับเพราะว่า ช่างกบเดี๋ยวปิดก่อนช่างกบเอา รอย สีแดงออกแล้วนะครับสีแดงออกแล้ว อีกแบบหนึ่งมาลอยสีดำออกด้วยนะครับ ลองลอยดูนะครับ ลอยดูสิ เดี๋ยวนะ สีดำออกด้วย เผื่อมันลงกาว มันลงข้างล่างโอเคหลังนั้นนะครับ
คุณแม่
โอเคเปิด มาดูกันนะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่ ลอยออกแล้วเราก็วัดเลย เห็นไหมครับ ได้22เห็นไหม22 21 22ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับมันจะได้26อันนี้ได้20 จริงๆมันต้องได้ประมาณ26 25 26นะครับ ตรงนี้ได้ลดลงเยอะเลย ประมาณ 5-6 โวลต์ ได้แค่นี้ครับ ไม่ถึงโวลต์ AC เลยนะครับน้อยมาก โอเค ปิดก่อน อย่างช่างกบจะหาไดโอดสักตัว นะครับมาใส่นะครับตัวนี้อาจจะ เอามาใส่นะครับ ดูซิว่ามันจะ ทำงานไหมมันจะได้ไหม นะครับ โอเค เดี๋ยวจะเอา ไฟ AC เข้า โอเค ถอดออกก่อนเดี๋ยวช่างกบจะใส่กับ ตัวไดโอดของช่างกบนะที่เอามา เหลือมีอยู่ตัวเดียว หมด อีกตัวหนึ่งมันเป็น35แอมป์นะครับตัวนี้เป็น50แอมป์ ตัวนี้50นะครับ
เกิดเหตุสลดเ
นี่ 50แอมป์
มื่อมีปืนเหนียงคนหนึ่ง
450
กราดยิงโรงเรียนประถมใน
45008ตัวนี้50แอมป์ ประมาณ 1,000 โวลต์นะครับรับได้สูงสุด 1,000 โวลต์ ใส่ดูนะครับมันจะ เป็นอย่างช่างกบว่าไหม โอเค สองฝั่ง จะได้ประมาณกี่โวลต์ ประมาณ20กว่า โอเค ครับ เปิดเลย ตาม วัด
ออกก่อนออกก่อน
ดูดีๆนะเห็นไหมครับ ประมาณ26 26 27 28เลยขึ้นสูงเลยนะครับ คืออย่างน้อยๆไม่ต่ำกว่า25โวลต์นะครับ นี่ครับมันจะขึ้นประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้ นะครับ ถือว่าใช้ได้ แสดงว่าไดโอดมีปัญหานะครับ
บ่ไหว
เรามาวัดกัน ไดโอดก็ไม่มีซะด้วย
เกิน มันเกินแล้ว มันเกินการเรียนแล้ว
เดี๋ยวเรามาวัดไดโอดกันว่ามันเสีย ยังไงนะครับ
สมองบ่ไป
ใช้มิเตอร์ เข็มดิเข็มดูนะครับ ใช้มิเตอร์เข็มวัด ก็เอาที่คูณ 10K เลยนะครับ วัดที่คูณ 10K เลย ครับ วัดที่คูณ 10K เลย วัดระหว่าง เห็นไหม ขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะ
มันบ่อิ่มแหม มันบ่อิ่มแหม
ขึ้นไหมเมื่อกี้ขึ้น
มันน้อย
ทำไม มันขึ้นอ่ะ อันนี้วัดของไอ้นี่นะวัดเป็น ฝั่ง DC เข้านะฝั่ง AC เราดูตัวนี้ นะครับมันจะไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ จริงๆฝั่ง AC มันจะต้องไม่ขึ้นนี่ฝั่งนี้ฝั่ง AC นะครับนี่ ที่มันเป็นตัวหนอนนะอ๋ออันนี้ไม่มีตัวหนอนอันนี้จะเขียนเลย AC ครับตัวนี้จะเขียน AC
อืมใช่
นี่ครับ AC บวก ครับอันนี้บวกฝั่งนี้ลบฝั่งนี้อันนี้ AC ฝั่งนี้
ผู้ใดพามา
แล้วก็ AC ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันจะขนานกันมันจะตรงข้ามกันนะครับ
ผู้ใดพามา
นี่ครับ AC เห็นไหมครับ
กินเรียบร้อยแล้ว หัวข่อยมันดูข่อย
AC อันส่วนตัวนี้จะเป็นตัวหนอนนะครับเป็นตัวหนอน
หัวสมอง
ตัวหนอนก็คือ AC นี่ อย่างช่างกบวัดอ่ะ วัด AC กับ AC มันจะไม่ขึ้นนะครับถ้ามันขึ้นมันรั่วไม่รั่วก็ช็อตเลยเห็นไหมครับ ไม่ขึ้นนะครับสลับก็ไม่ขึ้น นะครับจริงๆมันต้องไม่ขึ้น
ไอ้เรา ร้อนมากไหมบ้านเรานะบ้านเรา
นะฮะ ดู คูณ 10K นะครับ
ร้อนจนไหม้
ถ้าเป็นฝั่งบวกลบมันจะขึ้นนะครับถ้าถูกข้าง
เนี่ย
ไม่ขึ้น
ใส่
พอเราเสียบ
ซื่อๆ
บวก ฝั่งนี้จะเป็นลบมันจะขึ้นนี่ครับ
เมลอนเหรอเมลอนเหรอ
ถือว่าปกตินะครับ แล้วก็วัดอีกแบบหนึ่งก็คือวัด เทียบ AC กับ DC นี่วัดเนี่ย
ว่าซื้อเมลอน
ครับมันจะขึ้นข้างเหมือนกัน เทียบ DC กับ AC มันจะขึ้นข้าง นะครับแต่ถ้า AC กับ AC เราวัด ฝั่งนี้ AC เข้าฝั่งนี้ก็ AC เข้าเราวัดปุ๊บมันจะไม่ขึ้นนะครับแต่ตัวนี้ มาดูกัน เดี๋ยวซูมให้ดู จะเป็นตัวหนอน
ปลอดสารพิษ
เห็นไหมครับ ดูมิเตอร์
ปลอดสารพิษ
ตรงนี้ตัวหนอนเห็นไหมครับมันเป็นตัวหนอน นี่ AC ฝั่งตรงข้ามกันก็ต้องเป็น AC มันขึ้นเห็นไหมเห็นมิเตอร์มันขึ้น เห็นไหมครับ
ประหยัด
มันขึ้น ยิ่งตัวนี้ ยิ่งขึ้นเยอะเลยเต็ม speed เลยเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ไม่ขึ้นแต่ขึ้นฝั่งหนึ่ง
มันอาจจะว่าเออกิน
แต่นี่ขึ้นเต็ม speed เลยนะครับ
กินตัวนี้สักวันจังแบบเออ
นี่เห็นไหมครับ
อันอื่นค่อยว่ากัน
ขึ้นเต็ม speed เลย นะครับ
ต้องกินง่าย
ขึ้นเต็มเลย รั่วแล้วครับ มันไม่เป็นไดโอดแล้วนะครับ มีไฟ AC ผ่านไม่เป็นไฟ DC โอ้รั่วทั้งสองตัวเลย กบมีตัวเดียวด้วย
สิเปิดว่ายามใด
เดี๋ยว ลองใส่ตัวเดียวดูก่อนนะ ว่าเครื่องมันทำงานได้ไหม นะครับ ช่างกบจะใส่ตัวเดียวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวขอใส่ตัวเดียวดูก่อนนะครับว่ามันจะทำงานได้ไหม นะครับ ก็ใส่แบบนี้เลย
อืม บอยเขาบอก
ที่มันขนานกันเพราะว่ามันให้กระแส จ่ายกระแสได้ดีไง แต่ถ้าเราใส่ตัวเดียวมันก็พอจ่ายได้50แอมป์แต่ว่าถ้าใช้งานหนักๆไม่ได้ นะครับ ฝั่งบวกอยู่ข้างฝั่งบวกอยู่ตรงนี้ จ่ายเข้าไป ฝั่งลบอยู่ข้างล่าง ครับ มาดูกัน ใส่ไปแล้วนะครับใส่รอยไว้อย่างนี้แหละมันไม่ร้อน เพราะว่ามันยังไม่ได้ใช้งานปั๊บ เห็นไหมครับติดแล้ว ทำงานได้นะครับ มาดูไฟจริงๆนะครับ มาดูไฟจริงๆนะครับ บางท่านยังไม่รู้เลยนะครับว่าการทำงานหรือว่าเราต้องเช็คยังไงในเรื่องส่วนของ เครื่องรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ28นะครับ28.4 สองอันนี้เป็นกราวนะครับถึงกันตัวนี้เป็นบวกสีเขียว นะครับ ดูไบอัสสิ ไบอัสเท่าไหร่
ไปสอน
ไบอัสจงประมาณ 0.5 ขึ้นนะครับ นี่ครับ 0.5 ขึ้นนะครับถ้า 0.5 คือใช้ 0.553 นะครับอย่าให้ต่ำกว่า 0.5 นะครับถ้า 0.4 มันจะบี้ ถ้า 0.5 0.6 ไม่เกิน 0.6 นะครับ ถ้า 0.7 ไปมันก็จะร้อนทำให้มันมีเสียงฮัมนะครับ เราต้องวัดบางทีบี้เกิดจากอะไรนะครับมาดูกัน 1 ให้ดูจุดนี้ เพื่อนช่างเห็นไหมครับ ไอตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับ กระแส bias นะครับกระแส bias อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ กระแส bias ส่วนนี้เป็นเกี่ยวกับชุด คำสั่งของ ตัวรีเลย์เพื่อเปิดสัญญาณเฉยๆนะครับตัวนี้ไม่เกี่ยว ชุดนี้ไม่เกี่ยวที่มี VR นะครับกับ IC เนี่ยตัวนี้ปรับกระแส bias นะครับกระแส bias ส่วนตัวนี้จะมีอีกตัวให้ดู ชุดนี้เป็นชุดสร้างแรงไฟนะครับสร้างแรงไฟ อัพไฟนะครับสร้างแรงไฟเป็น switching เป็นเหมือนชุดสร้างแรงไฟนะครับ switching ตัวหนึ่ง สร้างแรงไฟให้กับ ตัว ไดนะครับ ตัวได
อืม
แล้วก็
จักแหล้ว
ตัวนี้ด้วย
เดี๋ยวอสม
ตัวขยายด้วยนะครับนี่ให้กับตัวขยายด้วยนะครับ
บ่
ส่วน2ตัวนี้เป็น TDA 2003 นะครับ
อยู่นี่
เป็น IC
ที่เราขายแบบคน
ได เพื่อขับ
บ่รู้
สัญญาณ เพื่อขับหม้อแปลงตัวนี้นะครับเป็น IC เพื่อขับหม้อแปลงตัวนี้นะครับขับหม้อแปลงตัวนี้ สัญญาณมาขับหม้อแปลงตัวนี้ เพื่อให้หม้อแปลงตัวนี้ขดเข้าแล้วก็มีขดออกนะครับ ที่จะ ไป bias power amp ไป bias ชุด IC ชุดทรานซิสเตอร์ power นะครับ bias ตัวนี้ นะครับ และปรับ
ตอนนี้ก็
bias ตัวนี้นะครับปรับจาก VR อันนี้เป็น 7815 นะครับ 7815
อ๋อ เราก็ได้สีกรม สีขาวเพิ่นมา ได้สีกรมหมกองสีขาวบ่ได้หมอกอง
IC Regulate นะครับ 7815 ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์
เวลาเสือเสือ
ชุด ทำงาน
แต่ว่าของเขามันเป็นสีกรม
ร่วมกับ ชุดทรานซิสเตอร์ตัวเล็กนี่แหละครับทำงานเพื่อสร้างแรงไฟให้กับ
สีขาวจั่งใด
ชุด bias นะครับชุด bias นะครับ
เขาเจ้า
สร้างแรงไฟแล้วก็ลดแรงไฟให้กับ สร้างแรงไฟเป็นวงจร สร้างแรงไฟ bias นะครับ นี่ครับชุดนี้นะครับชุดนี้สร้างแรงไฟ bias ให้กับขา B ของ ชุด
แต่ว่า
ภาค
มาพร้อมกัน
ทรานซิสเตอร์ power นะครับ
ไปพร้อมกัน บ่ได้ตัด
ตัวนี้
ตัดพร้อมกัน
เป็นไดเปรียบเสมือนไดนะครับเปรียบเสมือนชุดไดนะครับ เพื่อที่เป็นชุดขับหม้อแปลงตัวนี้นะครับ
เออตัวนี้ได้
ขับหม้อแปลงตัวนี้ให้ จากสัญญาณ
เอามันเป็นตัวอย่างเลยก็ได้ตัวของ เออมันเสร็จแล้วนะมันเป็นแบบนี้นะเออ
ออกเป็น แรงไฟ นะครับ เพื่อมาตัวนี้ มี input เห็นครับ input เข้านี้มันจะมาเข้าทรานซิสเตอร์ตัวนี้เลย จาก pre ชุด pre ข้างหน้านะครับ ชุด ปรับเสียงข้างหน้านะครับ มาเข้า IC ตัวนี้ พอ IC ตัวนี้เป็นเสียงออกมา ผ่านหม้อแปลงตัวนี้จากเสียงกลายเป็นแรงไฟนะครับ กลายเป็นแรงดันหรือแรงไฟ แรงไฟ bias มาหาตัวนี้ อันนี้ IC ตัวนี้ก็คือขับ กับ หม้อแปลงตัวนี้นะครับ
รอบักคัก
จากเสียงเป็น กระแสแรงดันเพื่อที่จะมา bias ให้กับขาทรานซิสเตอร์นะครับผม ชุดนี้ด้วยชุดนี้พวกนี้นะครับ อันนี้สร้างแรงไฟ เป็นเหมือน switching แหละครับ ทำระบบไฟคือให้เสถียรขึ้น ให้นิ่งขึ้น เพื่อที่จะไป จ่ายให้กับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ อันนี้ IC เลี้ยง IC ตัวนี้หรือเปล่า 7815 นี่ครับ 7815 น่าจะเป็น IC regulate เลี้ยง IC ตัวนี้เลี้ยง IC เลี้ยงรีเลย์นะครับ 7815 โทษทีเลี้ยงรีเลย์ด้วยเลี้ยง IC ด้วยมั้งครับนี่เป็น รีเลย์12 โวลต์ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สมมติว่าเรา เช็คว่าเอ๊ะทำไมเสียงมันไม่ออก เราก็ไล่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 ปุ๊บไล่มาถึงตัวนี้ เราสามารถถอด ชุดหม้อแปลงตัวนี้ ออกนะครับ ชุดหม้อแปลงตัวนี้ออกแล้วก็ต่อ สองขดนี้นี่ครับ แล้วก็ต่อ ลำโพงเข้าจุด2จุดนี้แหละ เราไปต่อข้างล่างเสียงมันจะออก ถ้าเสียงมันไม่ออกมันบี้ สมมติว่าเราทำตรงนี้แล้วนี่ครับ มันได้ 0.5 มันยังบี้เรามาดูในส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ แล้วก็ต่อ ลำโพงดูว่า มันบี้ไหมเราฟังเสียง ไม่งั้นก็ ต่อจุดนี้นะครับ ต่อจุดที่ก่อนเข้าลำโพงก็ได้นะครับ ฝั่งนี้จะมี3สีนะครับ ฝั่งนี้จะมี3สี จะมีสีแดง สีแดงสีขาว สีดำ สีแดงนี่รับสัญญาณรับไฟ รับสัญญาณไบอัสนะครับ สัญญาณไบอัส จากชุดนี้แหละครับ จากชุดนี้รับ สัญญาณไบอัสประมาณ 0.5 โวลต์หรือ 0.6 โวลต์เข้านี้
ไผ
แล้วก็ออกจากขดหม้อแปลง
บ่อยากหยังข้อยอิ่ม
ออกจากหม้อแปลง เพื่อที่จะมาขับคนละจุดนะครับเห็นไหมมีซ้ายมีขวา เพราะว่าชุด power ก็มีซ้ายมีขวาเหมือนกันนี่ครับ ซ้ายขวานะครับ ต้องเท่ากันนะครับ เสียงจะได้ไม่บี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า อธิบายได้แค่นี้นะครับ ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนขยายตัวเล็กๆนะครับขยายตัวเล็กนะครับเสียงดังเหมือนกันนะครับเสียงดังเหมือนกันไม่ใช่ไม่ดังนะครับ ที่เราเอาไปขับใส่พวกขยายทีวีอะไรประมาณนี้นะครับเสียงดัง นะครับจากสัญญาณเสียงแล้วมาเข้า ขดลวดตัวนี้ ทำให้เกิดการเหนี่ยวนำผ่านออกมานี่กลายเป็นแรงไฟ ประมาณ 0.5 โวลต์นะครับ หรือแรงดันนะครับเพื่อมาไบอัส ตัวนี้นะครับ คือขับหม้อแปลงพูดง่ายๆว่าสัญญาณเสียงตัวนี้เอามาขับหม้อแปลงตัวนี้ เพื่อที่ให้เกิดการเหนี่ยวนำแล้วก็สัญญาณ 0.5 ตัวนี้ก็ผ่าน ไปคนละมุมซ้ายขวาแค่นั้นนะครับก็ประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้เป็นที่ไดโอดบิดนะครับอาการนี้นะครับอาการไฟไม่เข้าช่างกบก็จะหาเปลี่ยน ใหม่ดูนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับคงไม่มีอะไรมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับคลิปไหนที่มันมี ประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยคลิปไหนที่ มีความได้ความรู้น้อยก็อย่าลืมกดให้ด้วยนะครับเพราะว่า จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผิดถูกยังไงขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม